คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูมฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ มาดามพลอยครับอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับผม
สวัสดีน้องแบงค์
สวัสดีครับ วันนี้มากับเรื่องหนุ่มโฮสไสยดำ
ค่ะ
โอ้โหหนึ่งหนุ่มโฮสเลยนะหนุ่มโฮสเลยนะ อันนี้เป็นสายหนุ่มกันบ้างเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวนี้เป็นได้ยินได้ฟังมาครับ เป็นประสบการณ์ตรงหรือว่าประสบการณ์ร่วม
ประสบการณ์ที่แฟนรายการเราละฝากมา เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ที่พี่เล่าอ่ะ
อืม
เรื่องที่ฝรั่งเขาโดนคุณไสยอ่ะ
อ่ะครับ
อ่า พี่เล่ากับต้า แล้วก็พอดีเจ้าของเรื่องอ่ะ คือพี่นวล พี่นวลคือคนไม่ใช่ไม่ใช่พี่นวล <chuckles> ตรงที่อยู่ต่างประเทศนะ อันนี้คือพี่นวล คือเขาชื่อนวล เขาอยู่ไทยเนี่ยแหละ เขาฟังพอดี แล้วพี่ก็บอกช่องทางติดต่อช่อง ติ๊กต็อก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จดแล้วเขาก็ติดต่อพี่มา เขาก็เลยมาขอแบบฝากประสบการณ์เนี้ยเล่าให้ทีนึง แบบอยากอยากให้แบบให้ให้เล่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าบางอย่างเขาอึดอัดเขาอยากระบาย
เออๆๆ
เขาบอกว่ามันไม่มีมันไม่ได้มีผีออกมาหลอกหรือเละเทะหรืออะไร แต่คือมันเป็นการโดนของพี่ที่พี่หมดเงินไปเป็นล้าน
อ๋อ น่าสนใจ
ค่ะเรื่องก็คือพี่นวลน่ะเขาทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับเอ่อโคมไฟคริสตัลอ่ะ
ครับ
ส่งออกนอก
อืม
ส่งไปต่างประเทศต่างๆ แล้วก็พวกงานไม้งานไม้ไทยอ่ะ ซึ่งแบบส่งออกดีมาก คราวนี้เขาก็จะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะ จะมีลูกค้า วี ไอ พี อยู่คนนึงชื่อคุณหลิง เป็นคนจีน
ครับ
คราวนี้คุณคุณหลิงอ่ะเขาอยากมาที่ประเทศไทย มาสั่งออเดอร์ล็อตใหญ่ก็คือเป็นทั้งคริสตัลทั้งอะไรอย่างเงี้ย พี่คุณนวลก็อ่าต้อนรับขับสู้อย่างดี คราวเนี้ยความที่คนต่างประเทศอ่ะเขาก็จะนึกถึงอะไรพัทยา เขาก็อยากไปเที่ยวพัทยา ให้คุณนวลพาไป คุณพี่นวลเนี่ยก็คือ take care อย่างดีเลยในการที่จะพาไป คราวเนี้ยก็ไปเดินอยู่ตรงจุดจุดหนึ่งละกันพี่ไม่ระบุนะ แต่พี่จะรู้คือตรงไหน ก็เป็นร้านของผู้ชายโชว์อ่ะ ความความที่แบบคุณหลิงเขาอยากรู้อ่ะ เขาก็เลยแบบว่าเข้าไปกันมะ อ่ะพี่นวลก็ยอมโอเค เข้าไปแล้วก็เหมือนกับต้องจ่ายอะไรนะจ่ายดื่มจ่ายอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีผู้ชายใส่กกนตัวเดียวมายืนให้เลือก คราวเนี้ย
อือๆๆ
เอ่อคุณหลิงเขาก็เขาก็แบบอยากมาเที่ยวสนุกเนาะเขาก็ไม่ได้แบบจะต้องการเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกเด็กมาคนนึงแต่พี่นวลอ่ะไม่เอา พี่นวลคือ แกเป็นผู้หญิงที่แกบอกว่าพี่เป็นคนรักนวลสงวนตัวนะแล้วพี่ก็รักสามีพี่มากเลยนะ
ครับ
คราวนี้ก็นั่งดูโชว์ดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆก็มีน้องผู้ชายคนนึงอ่ะ เขามองอยู่ แล้วเขาก็ใส่เสื้อคลุมแล้วก็มานั่งข้างพี่นวล แล้วก็สะกิด อยู่ดีสะกิดที่ที่ที่ฝ่ามือขวาพี่นวลนะคะว่า คุณพี่ไม่ดื่มอะไรหน่อยล่ะครับ ผมเห็นนั่งดื่มแต่น้ำเปล่า ไม่เอาวิสกี้อะไรหน่อยหรอ คือสะกิดแล้วนะถึงพูด พอเท่านั้นแหละ พี่นวลรู้สึกว่า แกมึนๆ เวียนเวียน วิงวิง คือรู้สติทุกอย่าง หูแต่หูอื้อ แกก็ยักหน้า เอาแชมเปญไหมครับ หรือเอาอะไรไหมครับ เอาบรั่นดีไหมครับ แกก็ยักหน้า ซึ่งจริงๆ แกเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะ
ครับ
คราวนี้เด็กมันก็ อ่ะ มาให้ดื่ม คราวนี้มันก็ขอ เขาเรียกว่านะ พี่เรียกภาษาเขา ขอดื่มอะ
อา
ขอดื่มแบบขอสิบดื่ม
ๆ ๆ
สามสิบดื่มอย่างเงี้ย
เหมือนแบบขอดริงก์
เออ
ขอดริงก์
เออ ขอดริงอะไรนั่นแหละ เออ ประมาณนั้น พี่นวลก็ให้ ทั้งๆที่พี่นวลก็งงว่า ฉันให้มันทำไมวะ แต่คือให้
อืม
คราวนี้พอเช็คบิลเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เด็กเขาบอกว่า ไอเด็กผู้ชายคนเนี้ย มันชื่อไอ้ก๊อฟ มันบอกกับพี่นวลว่า ผมชื่อก๊อฟ ผมอยากไปนอนบ้านพี่จังเลยอะ
อ้าว
พี่นวลก็บอกไม่ได้ งั้นพี่ไปนอนกับผมได้ได้ไหม พี่นวลก็ยักหน้า ซึ่งแกจิตใจแกอะ คือแบบแกบอกว่าปฏิเสธนะ แต่ว่ายักหน้า แล้วก็พามันไปขึ้นรถ แล้วก็ไปเปิดโรงแรมนอนมีอะไรกัน แล้วแกก็รู้สึกตัว
อ้าว
แกก็รู้สึกว่าแกขยะแขยงตัวแกมากเลย เพราะว่าแกเป็นคนที่แบบสายทางบุญอย่างพี่อ่ะ เออ แล้วก็คือรักสามีมากทำไมให้เด็กรุ่นลูกอ่ะ
อืม
มากระทำแบบนี้ คือแกก็ขยะแขยงตัวนะ แกก็ตื่นขึ้นมา แกก็แบบรู้สึกรังเกียจตัวแกเองอ่ะ
อืม
แล้วน้องคนเนี้ยเขาก็มาสะกิดอีก ทุกครั้งที่สะกิดเนี่ย มันจะเป็นเหมือนน้ำน้ำมันอะไรสักอย่างอ่ะ ติดตัวพี่นวลตลอดอ่ะ พอสะกิดพี่ครับ อืม พี่จะให้ค่า ค่าผมเท่าไหร่ ค่าค่างาน พี่เขาก็ยักหน้า ผมขอสามหมื่นได้ไหม
อืม
แกก็ยักหน้า โอนให้เลย พอโอนเสร็จ ขอ ไอ ดี ไลน์ ขอ contact ทุกอย่าง พี่นวลให้ แล้วพี่นวลก็งงว่า ฉันให้มันทำไม ฉันให้เงินมันทำไมวะ ฉันก็นอนกับมันทำไม แล้วก็แยกย้ายกัน พอแยกย้ายกันเนี่ย แกเหมือนกับ แกมา แกมานั่งทบทวนอะ แล้วแกก็มองหน้าลูกชายแก เพราะไอ้เด็กชื่อก๊อฟเนี่ย มันอายุรุ่นเดียวกับลูกแกเลย แกก็เริ่มรู้สึกว่า ฉันขยะแขยงรังเกียจตัวฉันเองอะ
ครับ
ฉันทำอะไรไปวะ ฉันไปนอนกับเด็กบาร์โฮสเหรอ
อืม
นี่ฉันจะต้องแบบอะไรไม่ยุ่งกับมัน แป๊บเดียวไลน์เด้งขึ้นมา คิดถึงผมไหมครับ พี่นวลก็พยายามจะบล็อก แต่มันมันเหมือนแพ้เสียงในหัว ไม่ให้บล็อก ไปคุยกับมัน พี่ครับพอดีผมคิดถึงอะพี่ออกมาหาหน่อยได้ไหมที่พัทยาอีกอะไรอย่างเงี้ย พี่นวลก็บอกว่าเดี๋ยวไปทั้งๆที่มีงานแต่ไปโกหกผัวแล้วว่ามีงานแล้วจะไปหา แกบอกว่าทุกครั้งแกมีสติ แกรู้แบบ แกรู้ทุกอย่าง ปกติแต่ทำไมแกถึงแบบขัดคำสั่งไอ้ก๊อฟไม่ได้เลยอะ
ครับ
ไปถึงก็ไปมีอะไรกันอีก
อืม
คราวนี้ไอ้นี้มันเล่นหนัก อยากได้ iPhone ตัวตอนนั้นอะ iPhone ตอนนั้นสิบหกเพิ่งออก อยากได้ พี่นวลพาไปซื้อ แล้วครบชุดเลยนะ หูฟัง Apple Watch ทุกอย่าง ครบชุด
ครับ
ให้เงินอีก ไอ้ก๊อฟขอเงินให้อีก ให้อีกห้าหมื่น
โอ้โฮ
แล้วแกก็มาบอก ฉันเป็นอะไรวะ พอคือเหมือนกับว่า พออยู่ห่างจากก๊อฟเนี่ยแกมีสติ แล้วแกก็เกิดความแบบขยะแขยงรังเกียจตัวแกเองอะ แต่พอทุกครั้งไอ้ก๊อฟทักมาเนี่ย แกจะมีอาการ แกจะบล็อกมันนะ แต่พอบล็อกไม่นานแกก็เหมือนกับ แกบอกว่าใจแกวาวุ่น แกก็เลยปลดบล็อกเพื่อที่จะคุยกับมันต่อ
ครับ
แกบอกว่าแค่สามเดือนอะพี่ไปไปเกือบล้าน
อื้อฮือ
แบรนด์เนมหัวจดเท้า
อือ ๆ ๆ
แล้วก็ขอรถด้วยคันหนึ่ง ซื้อให้ ก็บอกพี่ พี่มีเราก็ถามพี่นวลคะ ตอนนั้นพี่สติเป็นยังไง แกบอกว่า แกทำงานได้ปกติ แกเข้าวัดได้ปกติ แกรู้ทุกอย่างปกติ คราวนี้พอมาเมื่อต้นปีเนี้ย ต้นปีนี้แหละล่าสุดเลย คือแกจะต้องไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ไปเป็นคณะ ไปกันตลอด แกก็คงคิดว่า เนี่ยจะทำให้ฉันขาดจากไอ้ก๊อฟได้ละ ฉันจะไปปฏิบัติธรรมที่อินเดีย ก็ไปกับพระอาจารย์ แกก็บอกก๊อฟว่า เดี๋ยวพี่จะไปปฏิบัติธรรม พี่ต้องไปอินเดียกับพระอาจารย์นะ ต้องไปทุกปีไม่ไปไม่ได้ ก๊อฟบอกว่า งั้นทิ้งค่าขนมให้ผมสักสองหมื่นได้ไหมครับ โอนให้เลยค่ะ
เออ
คราวนี้พี่นวลก็ไปอินเดีย คราวนี้ปกติการไปอินเดียของพี่นวลเนี่ย แกจะทานจะทานเป็นพวกเอ่อมังสวิรัติ จะไม่แตะต้องเนื้อสัตว์ในช่วงที่อยู่พุทธคยาเก้าวัน คราวนี้แกบอกว่าไปได้แค่วันที่สองปฏิบัติอยู่น่ะ ไปนั่งอยู่ตรงต้นพระศรีมหาโพธิ์อ่ะ ความรู้สึกแกเหมือนโดนก่อกวนมากเลยอ่ะ
อืม
แกบอกว่าเหมือนแมงหวี่มันบินเหมือนอะไรมันมาบินวี่วี่ก็บอกพี่หนูก็ไปพุทธคยาช่วงที่พี่บอกต้นปีนะ ไม่เห็นมีแมงหวี่นะ มันจะมีหน้าร้อนบอกใช่มาดาม มันไม่มี แต่มันรู้สึกว่ามันเหมือนอะไรมาบินรบกวนมาให้พี่ปฏิบัติธรรมตรงต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้อ่ะ
ครับ
เราก็บอกว่าแล้วคราวนี้แกก็บอกว่าแกก็กลับมาที่วัด จะมาทำสมาธิ ทุกครั้งที่จะเข้าสมาธิเนี่ยหลับตาปุ๊บหน้าไอ้ก๊อฟลอยมา
อืม
แล้วก็เป็นภาพแบบความรู้สึกอะเหมือนมีเพศสัมพันธ์กับก๊อฟอยู่ คือหน้าไอ้ก๊อฟลอยมาตลอด
โอ้โฮ
แล้วคือแกบอกว่าความรู้สึกผู้หญิงแบบนั่นแหละถึงจุดนั้นอะมันขนาดที่นั่งขัดสมาธิอยู่อะ พอคิดดูว่าพี่โดนขนาดนั้นอะ
ครับ
จนแม่ชีรูปนึงเป็นแม่ชีที่อยู่ทางอินเดียเนี่ยแหละ ท่านบอกว่า โยมอะ โดนของนะโดนผู้ชายคนนึงกระทำของเพื่อเอาเงินแกก็เลยเล่าเรื่องไอ้ก๊อฟให้ฟังให้แม่ชีคนนี้ฟัง แม่ชีบอกว่าโยมต้องหาทางแก้ให้ได้แม่ชีช่วยอะไรมากไม่ได้เลย แต่ต้องหาทางหลุดให้ได้งั้นนะโยมอ่ะจะไม่เหลืออะไรเลยนะแล้วสามีจะจับได้แล้วบ้านจะแตก
อืม อืม
หลังจากนั้นแกบอกช่วงปฏิบัติอยู่ดีๆอ่ะแกเกิดอยากกินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ไม่ยอมกินไม่ยอมกินมังซึ่งมันผิดปกติจนถึงขนาดต้องนั่งรถสำล้อมาร้านไทยเพื่อที่จะกินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ให้ได้ซึ่งมันผิดปกติมากคนที่ไปร่วมคณะกับพี่เขาเกิดสังเกตไงเพราะปกติเนี่ยเรามากันทุกปี คราวนี้ เอ่อแกเลยไปอธิษฐานที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แหละว่า ถ้าลูกโดนกระทำคุณไสยมนต์ดำอะไรก็ตามแต่ผู้ชายคนใดก็ตามอ่ะ ขอพลังบุญแห่งพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย ช่วยขจัดปัดเป่าให้ลูกได้ปฏิบัติธรรมได้ครบเก้าวันโดยละเนื้อสัตว์ นั่นแหละมันถึงมีสมาธิกลับมา
ครับ
กลายเป็นว่าแกเข้าสมาธิได้พอเข้าไปทำกรรมฐานที่วัดก็หน้าไอ้ก๊อฟไม่ลอยมาระหว่างนั้นนะก๊อฟก็ยังไลน์มาหาอยู่นะแต่แกเล่นปิดเสียงทุกอย่างคือตัดขาดจากโซเชียล
ครับ
จนถึงวันที่กลับไทย พอถึงวันที่กลับไทยเนี่ย เหมือนอาการเดิมมันกลับมาแล้วร้อนรนกระวนกระวายแอบไปคุยโทรศัพท์แล้วคราวนี้ผัวแกสังเกต และให้ลูกช่วยจับผิดเพราะลูกก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแม่เป็นอะไรทำไมแม่ลุกลี้ลุกลนแบบโทรศัพท์ปกติโทรศัพท์มาใครไลน์มาแม่ก็จะนั่งกดอ่านเฉยๆแต่ทำไมหลังๆแม่ดูลุกลี้ลุกลนดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่ลูกกับผัวสังเกต จนในที่สุดมันเหมือนมีคนอะไปบอกกับผัวแกว่าเนี่ยพี่นวลอะมาติดเด็กบาร์โฮส และไอ้ก๊อฟก็ทักมาอีกทักมารัวๆให้พี่นวลไปหา
อืม
วันนั้นน่ะตัดสินใจไปหาผัวแกตาม โดยการที่แอบติดเอ่อตัว AirTag ไว้ในรถ ตามจนเจอว่ามีอะไรกัน
อื้อฮือ
กระทืบไอ้ก๊อฟสน่วมเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็คือจะขึ้นลงขึ้นศาลจะฟ้องชู้จะอะไรทุกอย่างแล้วก๊อฟมันบอกว่าถ้าผมขึ้นศาลเมียพี่จะอายอ่ะ มายุ่งกับเด็กบาร์โฮส พี่คราวนี้ผัวพี่นวลก็เริ่มแบบโกรธแค้นโมโหมาก คราวนี้ พี่นวลก็มานั่งร้องไห้กับผัวบอกว่า เรามีสติทุกอย่าง แต่ทำไมอ่ะมันมันจะต้องห้ามใจไม่ได้ในการที่จะไปหาไอ้เด็กคนเนี้ย ทุกครั้งที่ไปหามันจับเนื้อต้องตัวมันจะมีน้ำมันอะไรไม่รู้มาโดนตัวตลอดน่ะ
ครับ
กลิ่นแปลกๆแกว่าอย่างนี้นะความที่ผัวแกก็สงสัยเพราะว่าความที่เป็นผัวเมียกันมานานอ่ะเขารู้นิสัยเมียเขาว่าไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นไง เขาบอกเขาจะไม่ถือเรื่องที่ไปมีอะไรกับมันแต่เขาจะหาทางดูว่าจะทำยังไง
ครับ
เออคราวเนี้ย ผัวพี่นวลอ่ะแอบไปคุยกับพระอาจารย์รูปที่ว่าไปอินเดียด้วยกัน เล่าให้ฟังแกบอกว่าน่าจะโดนน้ำมันพราย
อืม
หาทางพามาอีกรอบเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับทางนู้นมันรู้ตัวละมันจะเล่นหนักเพื่อที่จะเอาเงิน หาทางพามาให้ได้สองสามวันนี้โยมเขาจะบ้าคลั่งเลยนะจะไปให้ได้โยมต้องรีบตามเมียกลับมาให้ได้นะไม่งั้นอาจจะกู่ไม่กลับ พอกลับไปถึงบ้านพี่นวลก็จะกระวนกระวายแล้วจะออกไปหาไอ้ก๊อฟ พอไม่ไปแกบอกว่าแกจะเห็นเหมือนผีผู้ชายแก่ๆมาหลอกมาหลอน
อืม
ช่วงที่หลับตาบอกว่าคือถ้าไม่ไปกูจะตามหลอกจะตามหลอกจะตามจกไส้จกพุงมึงเหมือนขู่ให้พี่เขากลัวจนเขาจะไปอ่ะ
ครับ
แต่ลูกกับผัวช่วยกันจับแล้วก็ลากกันขึ้นรถมาจนได้แล้วก็มาหาพระอาจารย์รูปเนี้ย ท่านก็เลยทำวิธีการแก้ให้โดยใช้น้ำมนต์จากที่ทำจากว่านธรณีสารน่ะ
ครับ
เอ่อใช้น้ำมนต์เก้าวันแล้วก็ใช้ว่านธรณีสารลงไปปลุกเสกแล้วก็เหมือนกับอาบล้าง แล้วก็ให้กินพออาบล้างเนี่ยคือลาดทั้งอย่างนั้นเลยนะพี่นวลมีสติแล้วคือคือแบบ ทุกอย่างที่แกมีอาการแบบกระวนกระวายจะไปหาไอ้ก๊อฟมีอาการดิ้นรนสารพัดอะไรแบบเนี้ยมันขาดลงทันทีเลย แกบอกว่าหลวงพ่อช่วยหนูด้วยมันต้องทำอะไรใส่หนูหนูไม่ไหวแล้ว คือหนูไม่ได้รักเออไม่ได้รักใครชอบพอมันมันรุ่นลูกด้วยซ้ำ แต่มันน่ะ หวังเอาแต่เงินแล้วก็ดูสลิปโอนอ่ะคือเยอะมาก
ครับ
หลวงพ่อบอกว่า แกให้เบี้ยแก้ไว้ติดตัวหนึ่งอันนะคะให้พี่โนติไว้แล้วก็มีตะกรุดยันเกาะเพชรแล้วก็บอกว่าถ้าเมื่อใดที่มีความรู้สึกว่า เริ่มคิดถึงมาละ ให้สวดคาถาแบบมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีคาถาสะท้อนจับเพชรเอ่อคาถาเพชรสะท้อนเนี่ยแหละให้สวด คือมันจะกันแล้วก็พยายามสวดเอ่อ กรณีเมตตยสูตร
อืม
พี่หนุ่นต้องพยายามสวดทุกครั้งที่มีอาการจนนับวันอาการเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นจนในที่สุดอ่ะ แกบอกไอ้ก๊อฟได้สำเร็จคราวนี้ผัวแกให้แจ้งความดำเนินคดี ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ น้อง น้องแบงค์
ครับ
ในแชทไอ้แบงค์มันน่ะ พี่ผมขอค่าขนมหน่อยเท่านู้นเท่านี้เท่านั้น พี่นวลโอนให้ ให้โดยเสน่หาค่ะ
ครับ
มันไม่ได้มาหลอกลวงอะไรว่าเอาไปทำอะไรเลย จะไปแจ้งฉ้อโกงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ พี่นวลโอนให้มันด้วยเสน่หาจริงๆ
ครับ
ทำให้ไม่สามารถเรียกเงินส่วนนั้นมาได้ แต่รถน่ะเรียกคืนมาได้ เพราะว่าตอนที่ซื้อเป็นชื่อพี่นวลซื้อให้มันขับ รถคันนั้นแกขายทิ้งเลยค่ะ รถราคาเกือบหกแสน แกขายถูกๆสามแสน แกไม่อยากยุ่ง แกไม่อยากแตะ ไม่อยากต้อง แกบอกว่าอะไรรู้ไหม พลอย ตอนเนี้ยไอ้ก๊อฟอะ มันก็ยังอยู่ที่บาร์นั่นแหละ พี่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนอะจะตกเป็นเหยื่อไอ้ผู้ชายคนเนี้ย ทุกอย่างที่มันทำอะ มันหวังเพื่อเงิน
ครับ
มันรู้ว่าพี่มีเงิน มันมานอนกับผู้หญิงรุ่นแม่ได้เพื่อเงิน พี่ก็ขอให้วันหนึ่งอะ เวรกรรมอะ เข้าตัวมันละกัน
ครับ
เรื่องของพี่นนท์จบเพียงแค่นี้ค่ะ
โอ้โฮ น่ากลัว พี่พลอยเรื่องนี้โคตรน่ากลัวเลย
มันน่ากลัวตรงใจคน แต่มันไม่ได้มีผีมีอะไร อืม
เรื่องแบบนี้นะ คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมาก ๆ นะ แต่เชื่อไหมพี่พลอย ผมอะเพิ่งเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเนี้ย
ค่ะ
จากรุ่นน้องคนหนึ่ง จากรุ่นน้องคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
หือ
เขาก็โดนเหมือนกัน แต่เขาจะโดน
ฮะ
เขา เขา เขาก็โดนคล้าย ๆ แบบนี้เลยครับ เขาก็จะโดนคล้าย ๆ กันแบบนี้เลย แต่ว่า เขาอะจะโดน เหมือนแบบ แต่ แต่ไม่ใช่ Host นะ จะเป็นเหมือนพวก เอ่อ รำวง หรืออะไรพวกเนี้ย ก็ไปนอน ไปนอนอยู่ในห้องเขา สองสาม เดือนเหมือนกันนะ ก็รู้ตัวทุกอย่างนะแต่ออกมาไม่ได้
อื้อฮือ
คล้าย ๆ กันเลย คล้าย ๆ กับที่พี่นวลโดนนี่เลยครับ
อื้อฮือ
อืม ไม่อยากบอกภูมิภาคเลย คงไม่ ไม่ ไม่พูดภูมิภาคดีกว่า
พี่ พี่ว่าพี่เดาถูก
เออ
อืม
โอ้โฮ
พี่ว่าพี่เดาถูก
ไม่อยากบอกภูมิภาคเลยนะ
อืม
จริง ๆ แต่ แต่ แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ตัวเลย ตอนเนี้ยเขากำลังเรียบเรียงเรื่องอยู่ ผมก็ไป ไปตื๊ออะว่าอยาก อยากจะฟัง อยากจะฟังเรื่องเนี้ยมาก ๆ ตอนเนี้ยเหมือนเขาเริ่มจะ เริ่มเรียบเรียงเรื่องอยู่ แล้วก็ไม่แน่อาจจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ได้ฟัง
โอ้ รอฟัง
น่ากลัวเหมือนเหมือนกันเลย
มันมีจริงนะ
อเหมือนกันเลย
น้ำมันพราย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาอะใช้อะไรนะ แต่ผมแต่คือเขาก็คงมีของ
อื้อฮือ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ คือ คือไม่ได้บอกแบบ
อืม
อ Host ทุกคน สาวรำวงหรือแดนเซอร์ อะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่ ไม่ได้พูดอะนะครับ เอาแค่ ไม่ได้พูดว่าจะเป็นทุกคนนะครับ แต่คือประสบการณ์ผม ผมได้ยินได้ฟังมา แล้วผมก็อยากจะแชร์นั่นเองครับ แล้วก็อย่างเรื่องของพี่พลอยเนี่ย พี่นวลก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่ ที่ถ่ายทอดเรื่องนี้มา แล้วก็ให้กับพี่พลอยได้มา พี่มาดามพลอยได้มาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ฟังกัน
อืม
เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มาก ๆ สำหรับเรื่องนี้ คือมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหม
อืม
พี่มาดามพลอย ก็คือรู้ตัวทุกอย่างเนี่ย แต่มันห้ามตัวเองไม่ได้
มัน ใช่ มันควบคุมร่างกายมัน แก แกบอกว่าแกมีสติ แกรู้ตัวหมดเลยนะ
โอ้โฮ
กดเบอร์โทรศัพท์ขับรถไปได้ แต่มันห้ามไม่ได้ที่จะไปหาไอ้ก๊อฟ แกบอกว่ามันคงไม่ได้ทำกับพี่คนเดียว เพราะว่าพี่สังเกตจากไลฟ์สไตล์ชีวิตก๊อฟเนี่ย คอนโดที่เขาอยู่อะแพงนะ แล้วก็เสื้อผ้าเขาอะแบรนด์เนมทุกชิ้น น้ำหอมเกรดแบบแบรนด์ทั้ง ทั้งหมดคือแบรนด์ แล้ว แล้วก๊อฟเนี่ยทำศัลยกรรมที่หน้า คือทำทั้งหน้า ทำจนหล่อ
อืม
ทำจนหล่อ ทำทั้งหน้า
แล้วผม ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ทำกับพี่นวลคนเดียวอะ ก็น่าจะทำกับหลายๆคนด้วย
ใช่ ไม่ได้ทำกับพี่นนท์คนเดียว
แล้วมันของแรงนะ
ใช่
ผมว่ามันของแรง มันของต่ำนะแบบเนี้ย ที่มัน
แกบอกว่า
ดลจิตดลใจคนได้ขนาดเนี้ย อืม
พอมันสะกิดที่หลังมือครั้งแรกที่โดนเลยอะ มันเอาเบียร์เอาอะไร เอานะ เอาไวน์ใช่ไหม เอาแชมเปญไหม เอาไวน์ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้กินอะ แกยักหน้าหมดเลย แต่ใจแกไม่อยากกินนะ แต่มืออะไปรับแก้วมากินน่ะ
โอ้โฮ
แล้วแกก็ พอตอนหลังแกจะเริ่มจับสังเกตไอ้น้ำมันตัวนั้นนะ คือเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เจอเนี่ย มันจะต้องโดนป้ายตามข้อศอกบ้าง หรือตามหลังหูแบบพี่ครับ เนี่ยเหมือนเข้ามาสวมกอดแล้วก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแกรู้สึกว่ามันเป็นน้ำมันน่ะ แกก็เลยลองแตะมาดมอ่ะ แกบอกกลิ่นมันคล้ายๆน้ำมันแบบ น้ำมันจันทร์น่ะ แต่มันไม่ได้หอมอ่ะ แกว่ามันเป็นน้ำมันจันทร์เหมือนที่บูดแล้วอ่ะ เหมือนเป็นหื่นๆนั่นแกว่า อย่างนั้นน่ะมันเป็นน้ำมันนะแกว่า แล้วนั่นแหละน้ำมันพรายแน่นอนเลย มันยังมีอยู่จริงสมัยเนี้ย
น้ำมันน้ำน้ำมันพรายอยู่แล้วครับ มันคือน้ำมันพรายแหละ แต่ว่ามันน่าจะเป็นน้ำมันพรายแบบ
ใช่
แบบของจริงอะ แล้วก็ของแรงของต่ำมาก ๆ มัน มัน ถถึงขั้นดลจิตดลใจให้ทำได้ทุกอย่างเลย
โอ้โฮ
ทั้งไปหา ทั้งโอนเงิน
ใช
ทั้ง
่
กลายเป็นว่าไปมีเพศสัมพันธ์กันด้วย
ใช่ ก็พี่แกบอกว่า "พลอยคิดดูนะ มันต้องให้เงินไอ้อาจารย์ที่ทำน้ำมันให้มันคนเนี้ยขนาดไหนอะ ถึงได้ของดีอย่างเงี้ย" เราก็เลยบอกว่า "หนูว่านะ อาจจะขวดหนึ่งเป็นแสน
ตรงนี้ไม่ไม่
แสนสองแสนอัปทำเพื่อให้ได้มา
ไม่มีประสบการณ์จริง ๆอืม
แล้วคือได้มาเนี่ย มันคุ้มกว่าที่เสียให้อาจารย์พวกนี้ไง
โอ้โฮ
เออ มันน่ากลัวตรงนี้แหละว่าคนแบบเนี้ยมันยังมีอยู่จริง
แล้ว แล้ว แล้วของมันจะเข้าตัวในสักวันนะ มันดำ มันต่ำขนาดนี้นะ ของพวกนี้นะครับ
ใช่
แล้วคราวนี้พอมันจะไม่รู้จักพอไง มันก็จะเอาของแรงขึ้นเรื่อย ๆ ไปใช้ในทางที่ผิดขึ้นเรื่อย ๆ หรือนู่นนี่นั่นน่ะ คนเราอะครับ ผมเชื่อว่ามันจะมีเรื่องของอาการลืมตัว เรื่องของสติมันจะไม่มีอะครับ คราวเนี้ยพอของเข้าตัวนี่หนักนะครับ จากที่เคยมี จากที่เคยหล่อนี่มันจะจบไปทุกอย่างเลยนะ ผมจะบอกให้
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ น่ากลัวมากเพราะผมเพิ่งได้ฟัง
ก็ เมื่อวานที่ เมื่อวานพี่ก็เกือบ เกือบ เกือบมากเลยแบงค์คือ
ทำไมอะ?
ตะวัน ตะวันโทรคุยกับพี่ใช่ไหม
เออ
เอ่อ รู้สึก เออ แชทกับตะวันมั้ง เออ ใช่ ๆ ตะวัน เอ่อ เขาทักมาขอคิว พี่ก็คุยกับตะวันว่า เออ เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ละกันเกี่ยวกับ เอ่อ เด็กบาร์โฮส
อืม
พี่ก็บอกตะวันแค่นี้ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ มันมีแชทน่ะ เด้งเข้ามาในเฟซพี่ ขับ วี ไอ พี สวัสดีคุณมาดามให้เราช่วยแล้วฉันก็งงละ
อ๋อ
จะให้เดินเข้ากูมาสรุปพอฉันไปดูโปรไฟล์ไอ้บ้าเอ้ยมันบาร์โฮสนี่หว่าเฮ้ยมันรู้ได้ไงหรือ
มันได้ยินไง
เออ เนี่ย พี่ยังแคป เนี่ยพี่ยังแคปไปโพสต์หน้าเฟซเลยอะ หลังจากตะวันทักมาหา คือตอนนั้นพี่นั่งทานข้าวกับแฟนอยู่ที่ร้านอาหารแถวบ้านอะ แล้วก็คือทักมาจะให้เข้ากลุ่มมีเอเจนซี่ คุณพี่อยากได้น้องแนวไหน อ่ะฮะ เราก็อ่ะฮะ คือบล็อกเลยไม่เอา ฉันกลัวอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกลัวมาก <chuckles>
เฟซมันได้ยิน เฟซมันได้ยิน มันก็
เออเฟซมันได้ยินจริงๆ
เอไอมันฉลาดครับ
แล้วมันมันอยู่ดีมันทักพี่มา มันทักพี่มาเนี่ย พี่งง พี่ก็ยังแคปนะ แล้วก็ไปโพสต์ว่า โอ๊ย หนูคุยตั้งนานมันไอ้นี่หว่า แล้วก็ไปแท็กเฟซน้องหยกแม่มณีว่าไปจัดการมันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยแบบ
อือ ๆ ๆ ๆ
อุ๊ย เฟซมันได้ยินแล้วมันมีจริงนะไอ้พวกเนี้ยเนาะ ผู้ชายแบบเนี้ย สมัยนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้
คือก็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 ไม่ได้เป็นทุกคนอะนะครับ ผมต้องย้ำคำเดิมอะครับ ทุกอาชีพมีเกียรติเสมออะนะครับ แต่อยู่ที่ว่า
อืม
จะทำตัวยังไงให้มันลดเกียรติกับอาชีพที่ ที่ตัวเอง ที่ตัวเองทำอะนะครับ ไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็นอะนะครับ
ใช่
ถ้ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีหมดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางเดินน่ะครับของแต่ละอาชีพอะนะครับ ถ้าทำให้มันถูกต้องมันก็ถูกต้องอะครับ ถ้า ถ้าเอาไปใช้บางอย่างในทางที่ผิด แล้วผมเชื่อว่ามัน นี่มันคือ โอ้โฮ มันคือมิจฉาชีพที่น่ากลัวมาก ๆ ครับ แล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกอีก อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้จาก จากเรื่องนี้ก็คือ พอครอบครัวรู้แล้วเนี่ย หนึ่ง ครอบครัวจะต้องเสียใจ แม้กระทั่งครอบครัวเอง สามี ลูก แล้วกระทั่งตัวเองแล้วเนี่ยครับ ถ้ามันไปถึงเรื่องของการฟ้องร้องแล้วเนี่ยนะครับ พอมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับไสยศาสตร์ อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย มันไม่สามารถเอามาประกอบสำนวน
ใช่ มันไม่มีตัวตนใช่
เอ อ
มันไม่มีตัวตนที่จะเป็นหลักฐานที่จะฟ้องศาลได้ ซึ่งก็คือคุยกับพี่นวลตามข้อกฎหมายแล้วพี่ มันเป็นคำกล่าวอ้าง เผลอๆอ่ะ มันแจ้งหมิ่นประมาทเราได้อีกนะ กล่าวหาว่ามันกระทำคุณไสยมนต์ดำใส่เรา เพราะว่าของพวกเนี้ยมันมีตัวตนแต่มันจับต้องไม่ได้ มันไม่ใช่วัตถุพยาน
ใช่
ที่จะแบบมาเป็นอะไรได้ ก็คุยกับแกว่า ถ้าแฟนพี่ฟ้องมันอะ หนูว่านะ คนอย่างเงี้ยมันเอาคืนแน่ มันจะ มันจะเอาคืนในข้อหาหมิ่นประมาทมันได้แน่ๆเลย
มันก็แล้วแต่ข้อกฎหมายกันไปนะครับ
เนี่ยค่ะ
โอ้
แกบอกเสียไปล้านนึง
น่ากลัว น่ากลัว มากครับเรื่อง
ล้านกว่าด้วยซ้ำที่ โห เป็นล้านเลย
โอ้ ตาย ๆ ๆน่ากลัวมากเรื่องนี้
โอ้โห
อา ผมถือว่า
ใช่
เรื่องนี้ครับจะเป็นประโยชน์ครับต่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชาย สำหรับเรื่องนี้ขอบคุณคุณ
ค่ะ
เอ่อ พี่มาดามพลอยมาก ๆ แล้วก็ขอ ฝากขอบคุณพี่นวลด้วยที่
ค่ะ
อนุญาต อนุญาตให้นำเรื่องนี้มาถ่ายทอดเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพวกเราชาวฮุกไฟในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้าต้องขอเป็นวันพุธนะ เพราะพี่กลับอังคาร
เอาไป ที่ไปญี่ปุ่นใช่ไหม?
ใช่ แล้วพี่ไปประเทศนี้ทีไรพี่ไม่ค่อยจะรอดทุกทีเลย
อา หมายถึงว่าไม่สบาย
<chuckles> โดน ไม่ โดนตลอด ถึงขนาดต้องพกเกลือไปอะค่ะ วางไว้ สี่ มุมห้องอะ
อ้าวเหรอ อ๋อ อ๋อ มันเจอผีหมายถึงเจอผี
เกลือมันกัน ใช่
โอเค ๆ ๆ
ญี่ปุ่น ไต้หวันเนี่ยประจำ ขาประจำของพี่เลย
อา เดี๋ยวรอฟัง
อย่าเลย ให้พี่ได้นอนสะดวก
<chuckles>
ๆ หน่อยไปกับน้องเออ
เดี๋ยวรอฟัง เดี๋ยวรอฟัง อาเดินทางปลอดภัยครับพี่มาดามพลอย
<chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีนะครับ มีอะไรฝากทิ้งท้ายหน่อยไหม?
ค่ะ
อะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผี โทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน